ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ออกประมูลเป็นการทั่วไป เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการประมูลอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน อีกทั้งผู้เข้าร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจะได้มีโอกาสสนับสนุนและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน อยากจะเรียนว่าท่านครับจังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมือง แห่งประวัติศาสตร์ของลุ่มน้ำป่าสักที่สำคัญ โดยเพราะเรามี แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมประเพณีเช่นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่อำเภอศรีเทพ นอกนั้นแล้วยังเป็นดินแดนวีรกษัตริย์พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช ซึ่งเชื่อว่าอยู่ที่อำเภอหล่มสักผู้มีคุณูปการในการร่วมกับพ่อขุนบางกลางเท่า ก่อตั้งอาณาจักรของคนไทยเป็นแห่งแรกในสุวรรณภูมินั่นคืออาณาจักรสุโขทัย นอกนั้นแล้วอยากจะเรียนกับท่านในฐานะที่เป็นอาคันตุกะมาเยือนเพชรบูรณ์ว่าเพชรบูรณ์เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามครับมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ซึ่งผมทราบจากท่านว่าท่านก็ได้เดินทางมาบ่อยครั้งและก็มาพักและก็ยังชื่นชมให้พวกเราทั้งหลายชาวเพชรบูรณ์เป็นที่ดีใจว่าท่านประทับใจในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างมากผมเองก็เช่นเดียวกับท่านนะเมื่อสักครู่ท่านถามว่าผมอยู่ที่นี่นานกี่ปีแล้ว ผมบอกกับท่านว่า ผมเป็นนายอำเภอที่นี่เป็นปลัดจังหวัดเป็นรองผู้ว่า อยู่ที่นี่10 กว่าปีแล้วครับ12 ปีแต่ท่านอาจจะไม่ทราบแต่ว่าทำไมผมไม่ได้ย้ายไปไหน ขออยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็คงมีความคล้ายคลึงกับความคิดของท่านว่าเป็นดินแดนแห่งความสุขของผู้อยู่และผู้มาเยือน ท่านครับในวันนี้ถือว่าพวกเราได้รับเกียรติจากท่านเป็นอย่างยิ่ง และก็ถือว่าท่านให้เกียรติพวกเรามาร่วมในงานครั้งนี้ในนามของจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงนะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยที่กรุณา มาให้เกียรติ มาร่วมงานในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านรองอธิบดีและคณะได้รับความสะดวกสบายมีความสุขตลอดเวลาที่พำนักอยู่ที่เพชรบูรณ์ และได้รับเกียรติจากท่านในโอกาสต่อไปขอกราบเรียนครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบ และในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะท่านบรรหารอินพิรมขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานประมูลหมายเลขทะเบียนรถและรับฟังรายงานจากท่านขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายสุพจน์เครือนพคุณค่ะ กล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านสุชาติราชดุษฎี ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ในนามของคณะกรรมการจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดเพชรบูรณ์ กระผมนายสุพจน์เครือนพคุณ ขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ต้องกราบขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้ จากสถิติการประมูล หรือการจดทะเบียนรถประเภท รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนของจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมวดตัวอักษรที่ผ่านมาจะใช้ระยะเวลาประมาณ3ปี ซึ่งคาดว่าการประมูลหมายเลขทะเบียนของจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งต่อไป คงจะเป็นอีกประมาณ3ปีข้างหน้านับจากนี้ สำหรับการประมูลในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่4ได้นำหมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนหมวดอักษรกฉ ซึ่งมีความหมายว่ากิจการดีโชคดี ป้ายดีถูกโฉลกและเพิ่มศักดิ์ศรี จำนวน301หมายเลขออกประมูลเป็นการทั่วไป ด้วยวิธีการเสนอราคา ด้วยวาจาเคาะไม้ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 เวลา 08.30 น.เป็นต้นไป การประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยในครั้งนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียง ได้รับทราบทั่วกันผ่านสื่อต่างๆเช่นหนังสือพิมพ์วิทยุ โทรทัศน์เว็บไซต์ ส่งข้อความ และจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆติดตั้งตามเขตอำเภอและแหล่งชุมชนต่างๆมีการจัดขบวนแห่ประชาสัมพันธ์ ส่งผลให้ได้รับความสนใจจากประชาชนที่จะเข้าร่วมประมูล และได้ลงทะเบียนไว้แล้วณสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 799 ราย รวมเป็นเงิน 2,248,000 บาท โดยจำแนกตามกลุ่มหมายเลขดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 จำนวน 285 หมายเลขเป็นจำนวนเงิน 1,425,000 บาท กลุ่มที่ 2 จำนวน 269 หมายเลขเป็นจำนวนเงิน 538,000 บาท กลุ่มที่ 3 จำนวน 285 หมายเลข เป็นจำนวนเงิน 285,000 บาท พิธีเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยในวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน และผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการประมูล สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านบรรหารอินทิลม ได้กรุณากล่าวเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดเพชรบูรณ์ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสุชาติราชสมุทรี ท่านกิติ ผู้ช่วยท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสัก ท่านประสิทธิ์โกศิตานนท์ประธานหอการค้าเพชรบูรณ์ ดร.สมบัติบุญเมืองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์สังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ท่านผู้ส่งจังหวัด ครับแล้วก็ที่สำคัญคือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมประมูล เลขในวันนี้นะครับ ครับก็ทราบว่าการประมูลเลขในวันนี้เป็นการประมูลครั้งที่ 4 แล้วนะฮะครั้งที่ 4 ของ จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็เป็นเลขสวย หมวดอักษรกไก่ฉอชิงนะฮะซึ่ง ความหมายนั้นดีมากนะฮะดีมากแล้วก็ครบถ้วนทุกอย่าง นะฮะแล้วก็ประการสำคัญคือ แผ่นป้ายทะเบียนที่นำมาประมูลในวันนี้ก็ได้รับการอธิษฐานจิตนะฮะ จากท่านพระครูปลัดกาลบีสุรฤทโธ นะครับอันนี้ท่านเป็นเกจิที่เคารพของจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้น แผ่นป้ายทะเบียนเลขกไก่ฉอชิงของเพชรบูรณ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นนอกจากเป็นเลขสวยแล้วก็ท่านมีท่านเกจิอาจารย์ได้ อธิษฐานจิตไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นป้ายที่เป็นสิริมงคลอันหนึ่ง นะครับ ครับทุกท่านคงอยากจะทราบว่าแล้วเงินที่นำได้มาจากการประมูลเลขนี้เอาไปทำอะไร นะครับก็เงินที่ได้จากการประมูลเลขในครั้งนี้หรือทุกครั้งหรือทุกจังหวัด และกระทั่งในกรมการขนส่งทางบกเอง นะฮะก็จะนำเข้าไปสู่กองทุนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ถามว่ากองทุนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนี้มีหน้าที่อะไรทำอะไร ชื่อก็อาจจะบอกอยู่แล้วนะว่าเป็นกองทุนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพราะนั้นก็คือเงินส่วนนี้ก็จะนำไปใช้ในการลดอุบัติเหตุทางถนน นะฮะไม่ว่าอุบัติเหตุนั้นจะเกิดจากรถอะไรก็ตามหรือเรื่องอะไรก็ตามนะฮะก็จะนำไปใช้ในกิจการนี้เพราะนั้น ก็ถือว่าการที่ลดอุบัติเหตุทางถนนนั้นก็จะทำให้ ไม่มีคนเจ็บคนตายบนท้องถนน เมื่อไม่มีคนเจ็บคนตายบนท้องถนนก็จะ ถือว่าเป็นบุญกุศลอันหนึ่งเพราะนั้นการที่ท่านมาประมูลเลขในวันนี้ นอกจากท่านจะได้เลขสวยกลับไปแล้วเลขที่ท่านต้องการกลับไปแล้ว เงินส่วนที่ท่านมาประมูลนี้ก็ยังเป็นเงินที่ท่านช่วยทำบุญทำกุศลให้กับ ผู้ใช้รถใช้ถนน ซึ่งโดยรวมแล้วก็อาจจะรวมถึงตัวท่านเองด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้ว เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้ามันจำเป็นหรือว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เกิดอุบัติเหตุแล้ แล้วก็จะมีผู้พิการทางการใช้รถใช้ถนน เงินส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะนำไปช่วย เหลืออุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการ ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้มารับมอบอุปกรณ์เป็นแค่ตัวอย่างนะฮะแค่ตัวอย่างหมายถึงมีจำนวนมากกว่านี้เราคงเชิญมาทั้งหมดคงไม่ได้นะก็คงจะเชิญมาบางส่วนที่มารับมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการนะครับซึ่ง เรามีการแจกทั่วประเทศ สมมติว่าท่านมีญาติพี่น้องที่จะ ขอรับ ช่วยเหลืออุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการนี้ท่านก็มายื่นความจำนงได้ที่ขนส่งจังหวัดนะทุกจังหวัดหรือที่กรมการขนส่งทางบกเอง นะฮะเราจะพิจารณาให้ทุกปีนะทุกปีเพราะเงินส่วนนี้เงินที่ท่านมาประมูลเลขในส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำไปช่วยเหลือคนพิการ นะครับซึ่งปีนี้มีผู้ยื่นมาประมาณ 3,000 ราย นะกำลังพิจารณาอยู่นะกำลังตรวจสอบความถูกต้องอยู่ ก็คิดว่า 3,000 รายคงได้ตามความประสงค์ของทุกท่าน นะฮะก็ปีหนึ่งก็เป็นเงิน เป็นร้อยๆล้านนะที่จะช่วยเหลือคนพิการวันนี้ ก็นี่แหละฮะเงินเกี่ยวกับที่ท่านมาประมูลเลขในวันนี้แหละฮะ หนึ่งคือท่านได้เลขสวยเลขที่ท่านต้องการกลับไปสองท่านได้ทำบุญทำกุศลให้กับ คนพิการ ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนแล้วก็รวมถึงช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าพลาดนะฮะอย่าพลาดเพราะว่า ตั้งใจมาแล้วกลับไปบ้านก็ขอให้กลับไปแบบมีความสุขได้เลขสวยกลับไป นะไม่ใช่กลับไปบ้านแล้วก็ไปนั่งคิดว่าเอ๊ะจะสู้ต่อสักหน่อยก็จะดีนะ คือแทนที่จะสู้สักนิดก็ได้แล้วนะฮะปรากฏว่าหยุดซะก่อนกลับไปเลยไม่ได้เลขแล้วกลับไปก็ไปนอนคิดอยู่นะ10 วัน 20 วันเป็นเดือนเป็นปีนะครับเพราะว่าการประมูลเลขของเพชรบูรณ์นั้น ประมาณ3 ปีนะฮะประมาณ3 ปีนะฮะถึงจะมีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น วันนี้มาก็ต้องเอาให้ได้นะฮะ คือเลขที่ถ้าท่านต้องการแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ของความพึงพอใจเลขสวยที่เราชอบเลขที่ถูกโฉลกนะฮะ ท่านทราบไหมว่าเลขทะเบียนที่ราคาสูงที่สุดที่มีการประมูลมานี่เท่าไหร่ นะฮะ ที่กรมการขนส่งทางบกหมายเลขทะเบียน1กไก่กไก่41หรือ1111เขาประมูลไปถึง25 ล้านครับเลขเดียวนะฮะ25 ล้านนะฮะเพราะเป็นความพึงพอใจที่เขาอยากจะได้ จริงๆแล้วเขาตั้งใจมาสู้เท่าไหร่ครับท่านเขาตั้งใจมาสู้ถึง50 ล้าน นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าคนที่สู้กับเขานั้นสู้แค่25 ล้านเขาก็เลย ได้ไปในราคา25 ล้าน ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเลขที่คิดว่าสูงที่สุดของ การประมูลเลขของประเทศไทยในครั้งนี้ นะฮะการประมูลมีทุกจังหวัดนะฮะในทุกจังหวัดก็คือ เลขสวยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปขอใครแล้วนะฮะเรามีเงินเรามี สตางค์เราก็สามารถที่จะ มาสู้ราคาได้ ขณ นี้ณวันนี้เวลานี้ก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีการประมูลเลขเช่นเดียวกันนี้นะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะในวันนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะนั้นอย่างไรก็ตามท่านมาแล้วก็คือ ยังไงก็ต้องเอากลับไปให้ได้นะเลขที่ท่านต้องการนะฮะ การ สู้ราคากันในห้องนี้ก็คือเป็นการสู้ราคาแบบ ยุติธรรมที่สุดนะฮะคือใครต้องการจะได้ก็สู้ราคากันไป ก็เดี๋ยวจะมีทาง FC เข้ามาช่วยนะฮะมาช่วยท่าน ว่าท่านควรจะสู้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านคงที่ทราบแล้วว่าก็คือ นอกจากแผ่นป้ายเลขทะเบียนสวยซึ่งจะเป็นมีแผ่นป้ายวันนี้เป็นแผ่นป้ายที่เป็น กราฟิกที่เป็นแผ่นป้ายใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะฮะครั้งแรก เมื่อ3ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะแต่ณวันนี้แผ่นป้ายกราฟิกของจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ ซึ่งนำมาประมูลนำมาใช้วันนี้เป็นครั้งแรกนะก็ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดได้เรียนแล้วนะฮะเพราะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเป็นจังหวัดที่น่าอยู่เข้ามาแล้วรู้สึกจะ ร่มรื่นและเขียวขจีซึ่ง เมื่อกี้อย่างท่านรองผู้ว่าเรียนแล้วว่าผมก็มาพักที่นี่อยู่เป็นประจำที่เขาค้อนะเพราะชอบบรรยากาศที่นี่นะอากาศดีแล้วก็ อาหารการกินก็สมบูรณ์นะฮะ ทุกอย่างเป็นสัญลักษณ์ของเพชรบูรณ์ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาประมูลแล้วก็เรียนเพิ่มเรียนยันอีกครั้งว่าขอให้ท่าน นำเลขที่ท่านต้องการกลับไปบ้านให้ได้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นแล้วกลับไปท่านจะกลับไปนอนคิดว่าสู้ต่อสักหน่อยก็ดี ผมเคยมีประสบการณ์ไปประมูลรถนะฮะคือตั้งราคาไว้ให้ว่าเท่านี้ตอนนั้นจำได้ว่า1.3 ล้าน เขาบอกเอาแค่1.3 ล้านปรากฏว่าพอถึง1.3 ล้านผมไม่ได้ไปประมูลเองผมก็ให้คนอื่นไปประมูลพอถึง1.3 ล้านผมเขาก็หยุดปรากฏว่ามันเขาก็ต่อไปอีก1.3 ล้านกับ50,000ก็แค่นั้นเองจริงๆเราถ้าสู้ไป50,000ก็จะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะท่านมาแล้วก็ขอให้ได้เลขทะเบียนติดไม้ติดมือกลับไปครับ ณวันนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านสุชาติราชดุษฎีครับแล้วก็ ท่านนายกเทศมนตรีท่านประธานหอการค้าและคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณโดยเฉพาะทาง สำนักงานขนส่งจังหวัดนำโดยท่านขนส่งจังหวัดนะฮะท่านสุพจน์ ซึ่ง เหน็ดเหนื่อยนะฮะการประมูลเลขแต่ละครั้งนี้ก็ยอมรับว่าทางเจ้าหน้าที่ของขนส่งหรือสำนักงานขนส่งนั้นก็เหน็ดเหนื่อยเพราะว่าอยากจะให้ได้ ราคาสูงเพราะว่าการประมูลเลขแต่ละครั้งของทุกจังหวัดถ้าจังหวัดไหนได้ราคาสู ก็จะเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนั้นๆเพราะนั้นวันนี้ท่านช่วยด้วยนะฮะช่วยให้ราคาสูงที่สุด อย่างน้อยคือวันนี้ชนะบุรีรัมย์แล้วกันนะขออย่างนั้นนะฮะครับ ก็ สุดท้ายก็คือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะที่มาร่วมประมูลในวันนี้ เพราะท่านอาจจะเป็นผู้ที่มาช่วย ในเรื่องของการประมูลให้ได้ราคาเลขของเพชรบูรณ์ให้ได้ราคาสูงๆในวันนี้แล้วก็ท่านจะได้ทำบุญทำกุศลกับผู้ใช้รถใช้ถนน ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันอาจจะเป็นท่านอาจจะเป็นครอบครัวท่านญาติพี่น้องท่านหรือ เพื่อนร่วมใช้ทางทุกท่านครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมก็ขอเปิดการประมูล เลขทะเบียนรถสวยของจังหวัดเพชรบูรณ์ อักษรกไก่ฉอชิงในวันนี้ครับณ บัดนี้ครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นอย่างสูงค่ะแต่ว่าในโอกาสเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญสำหรับงานนี้นะคะท่านสุชาติราชบุษดีค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
เรียนเชิญท่านกิติบัวช่วยค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านกสิทธิ์โคสิตานนท์ค่ะและขอเรียนเชิญค่ะท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะท่านดร.สมบัติบุญเลี้ยงค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนายสุพจน์เครือนพกุลค่ะ
ขอเรียนเชิญแต่พี่ลูกแก้วค่ะ
และเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านผู้เข้าร่วมการประมูลทุกท่านนะคะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ
เอาละค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ5 4 3 2 1
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะในหมวดอักษรกชนะคะกิจการดีโชคดีป้ายดีถูกโฉลกเพิ่มศักดิ์ศรีค่ะได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ในขณะนี้ก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะถ่ายรูปสักครู่หนึ่งค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะและท่านรอง ค่ะเริ่มต้นจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฐานะตัวแทนของพ่อเมืองนะคะวันนี้ค่ะท่านก็ได้มอบนะคะสิ่งที่พวกเราชาวเพชรบูรณ์ค่ะเป็นที่นับถือนะคะมอบให้กับท่านรองอธิบดีค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะและท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะก็มีของที่ระลึกมอบให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ
สวยงามมาก
นี่เป็นราชรถแก้วเลยนะคะ เป็นยานพาหนะนะคะอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ขอบพระคุณท่านทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏ เพชรบูรณ์ค่ะและต้องขอกราบขอบพระคุณท่านขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะเมื่อพิธีเปิดจากการประมูลนั้นเราเอาไปทำอะไรกันบ้างนะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งมาช่วยเหลือผู้พิการกันค่ะ
ค่ะในโอกาสแรกนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณสมภารมาลาค่ะผู้ได้รับมอบอุปกรณ์ขาเทียมระดับใต้เข่าค่ะมูลค่า 28,000 บาทและในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านนายกเกียรติเป็นผู้มอบอุปกรณ์ค่ะ นี่แหละค่ะท่านแรกนะคะได้รับมอบอุปกรณ์ขาเทียมระดับใต้เข่าค่ะมูลค่า 28,000 บาทค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักท่านปิติโพช่วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียน
ท่านที่2นะคะได้รับมอบอุปกรณ์ขาเทียมระดับใต้เข่ามูลค่า 28,000 บาทเช่นกันค่ะโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านกระทูลค่ะท่านสุชาติราชบุษดีให้เกียรติ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะท่านนี้ค่ะได้รับมอบอุปกรณ์รถนั่งธรรมดาพร้อมเบาะรองนั่งมูลค่า 35,000 บาทค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านสุชาติราชดุษฎีค่ะและลำดับต่อไปนะคะต้องกราบเรียนเชิญต้องขอเรียนเทียมระดับเหนือเข่าเนี่ยมูลค่ากว่า 70,000 บาทเลยนะคะเราก็ได้ร่วมกันทำบุญนะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการด้วย
เรียกว่าผู้ที่ประสบเหตุประสบภัยทางท้องถนนนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ